ขอบคุณในการรับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะ ทำใจให้มาตรฐาน คือทำใจให้ อยู่คงที่จ้ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นเพิ่น เพิ่นจะว่าเฮาเป็นขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ เพื่อนๆจ้า ของานยาวสักงานหน่อยนะคะ งานยาวจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ ยายตึงมีเวลายายตึงก็เข้าไปหาทุกคนคือเก่าแหละเก่า ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ทุกบ้านทุกหลัง ขอบคุณในการรับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะ ขอบคุณไป เฮาก็เฉยๆไว้ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเด้อพี่น้อง เป็นสิ่งที่ดียายตึงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกบ้านเด้อ มีเวลาทำยายตึงก็เข้าหาพี่หาน้องเฮาเหมือนเดิม แต่ช่วงระยะนี้เนาะ สองสามวันนี้ อัตคัดในจังไหมขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ ไปช้าดีกว่าไม่ไป เดินช้าดีกว่าไม่เดินนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเฮา ก็ขอ ทำให้เก่า ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เราก็ทำงานทำหน้าที่เป็นบ้า แต่ยายตึงก็ยอมรับเลย เฮาทำแต่ ทำให้เก่า ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เราก็ทำงานทำหน้าที่ ทำให้เก่า ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เราก็ทำงานทำหน้าที่ขอบคุณทุกการรับชม ทุกบ้านทุกหลังนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละค่ะ ทำให้เก่า ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เราก็ทำงานทำหน้าที่ เพื่อนๆจ้า ของานยาวสักงานหน่อยนะคะ งานยาวจ้ะ เพื่อนๆจ้า ของานยาวสักงานหน่อยนะคะ งานยาวจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกบ้านทุกหลังนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละค่ะ ยายตึงมีเวลายายตึงก็เข้าไปหาทุกคนคือเก่าแหละ ยายตึงมีเวลายายตึงก็เข้าไปหาทุกคนคือเก่าแหละไป ยายตึงก็ยินดีนำ ยินดีนำกับทุกบ้านที่มีเวลาทำ ที่ช่วงใดยายตึงที่ทำนี้ก็งานทางนั้นก็งาน งานทั้งนั้น ก็ขอบคุณเฟซบุ๊กด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณเฟซบุ๊กที่ ให้ล้างถ้วยก็ค่ะพี่น้อง แต่ละวันเราก็ต้องทำเนาะ ยายตึงมีเวลายายตึงก็เข้าไปหาทุกคนคือเก่าแหละ ทำใจให้มาตรฐาน คือทำใจให้ อยู่คงที่จ้ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นเพิ่น เพิ่นจะว่าเฮาเป็น ขอบคุณทุกการรับชม ทุกบ้านทุกหลังนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ พบปะสังสรรค์กับพี่ๆน้องๆเฮา ขอบคุณพี่น้องเฮาทุกบ้านทุกหลัง ขอบคุณ เพื่อนเพื่อนไป เฮาก็เฉยๆไว้ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเด้อพี่น้อง เป็นสิ่งที่ดีเฮ็ดเป็นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกบ้านเด้อ ขอหาทุกคนคือเก่า บางบ้าน เพิ่นก็ มีเวลาเนาะ เพิ่นก็ทำไปจ้ะ ทำได้มาอยู่ในจุดนี้ก็คือมีพี่มีน้องเฮา คันบ่มีพี่มีน้องยายตึงก็บ่ได้มาอยู่ในจุดนี้ แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นสิว่ายายตึง ได้มาอยู่ในจุดนี้ก็คือมีพี่มีน้องเฮา คันบ่มีพี่มีน้องยายตึงก็บ่ได้มาอยู่ในจุดนี้ แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นสิว่ายายตึง ได้มาอยู่ในจุดนี้ก็คือมีพี่มีน้องเฮา คันบ่มีพี่มีน้องยายตึงก็บ่ได้มาอยู่ในจุดนี้ แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นสิว่ายายตึงขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ เอ่อ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกบ้านทุกหลังนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ได้มาอยู่ในจุดนี้ก็คือมีพี่มีน้องเฮา คันบ่มีพี่มีน้องยายตึงก็บ่ได้มาอยู่ในจุดนี้ แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นสิว่ายายตึงทางนี้ก็งานทางนั้นก็งาน งานทั้งนั้น ก็ขอบคุณเฟซบุ๊กด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณเฟซบุ๊กที่ ให้พบปะสังสรรค์กับพี่ๆน้องๆเฮา ขอบคุณพี่น้องเฮาทุกบ้านทุกหลัง ขอบคุณเพื่อนทำให้เก่าจ้ะทำให้เก่าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็ทำงานทำหน้าที่ยายตึงมีเวลายายตึงก็เข้าไปหาทุกคนคือเก่าแหละขอบคุณทุกการรับชมทุกบ้านทุกหลังนะคะขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะไปช้าดีกว่าไม่ไปเดินช้าดีกว่าไม่เดินนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเฮาก็ขอขอหาทุกคนคือเก่าบางบ้านเพิ่นก็มีเวลาเนาะเพิ่นก็ทำไปจ้ะทำมีเวลาทำยายตึงก็เข้าหาพี่หาน้องเฮาเหมือนเดิมแต่ช่วงระยะนี้เนาะสองสามวันนี้อัตคัดในจังหน่อยแบบใดเฮาก็เฉยๆไว้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเด้พี่น้องเป็นสิ่งที่ดียายตึงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกบ้านเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เออพบปะสังสรรค์กับพี่ๆน้องๆเฮาขอบคุณพี่น้องเฮาทุกบ้านทุกหลังขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมทุกบ้านทุกหลังนะคะขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะเราก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเฮาทุกบ้านทุกหลังเพื่อนพี่ๆน้องๆเฮาเหมือนเดิมจ้ะเหมือนเดิมอันนี้เพราะว่าจ้ะขอหาทุกคนคือเก่าบางบ้านเพิ่นก็มีเวลาเนาะเพิ่นก็ทำไปจ้ะทำขอบคุณหลายๆขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เออ ยายตึงมีเวลายายตึงก็เข้าไปหาทุกคนคือเก่าแหละทำใจให้มาตรฐานคือทำใจให้อยู่คงที่จ้ะพี่น้องถ้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะว่าเฮาเป็นแบบใดเฮาก็เฉยๆไว้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเด้พี่น้องเป็นสิ่งที่ดียายตึงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกบ้านเด้อได้มาอยู่ในจุดนี้ก็คือมีพี่มีน้องเฮาคันบ่มีพี่มีน้องยายตึงก็บ่ได้มาอยู่ในจุดนี้แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นก็สิว่ายายตึงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกไอ้ที่กำลังจะมาเล่นเลี้ยวหรือว่าเล่นนานแล้วยายตึงก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าจ้ะของแต่ละบ้านเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะค่ะทางนี้ก็งานทางนั้นก็งานงานทั้งนั้น ก็ขอบคุณ เฟซบุ๊ก ด้วยค่ะเด้อขอบคุณ เฟซบุ๊ก ที่ ให้เพื่อนพี่ๆน้องๆเฮา เหมือนเดิมจ้ะเหมือนเดิม อันนี้ เพราะว่า ไปช้าดีกว่าไม่ไป เดินช้าดีกว่าไม่เดินนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเฮา ก็ของแต่ละบ้านเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะ ถ้า ขอหาทุกคนคือเก่า บางบ้าน เพิ่นก็ มีเวลาเนาะ เพิ่นก็ทำไปจ้ะทำขอบคุณทุกการรับชม ทุกบ้านทุกหลังนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่